สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ในคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมมาดูมุมใหม่ๆของรถตู้กันบ้างนะครับ กับเจ้า Nissan NV สามร้อย ที่ถูกดัดแปลงให้กลายเป็นรถช่างไม้เคลื่อนที่ โดยเผยโฉมเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าได้ชม ในงานมหกรรมยานยนต์ Brussels Motor Show สองพันสิบเก้า ที่ประเทศเบลเยียมครับ Nissan NV สามร้อย ในเวอร์ชันรถช่างไม้เคลื่อนที่ เป็นผลงานการออกแบบของ Nissan ประเทศอังกฤษนะครับ ไม่ได้เน้นความหรูหราแบบรถตู้รุ่นอื่นๆ แต่ออกแบบเพื่อเน้นการใช้งานสำหรับช่างไม้โดยเฉพาะ ซึ่งภายนอกก็ดูธรรมดาธรรมดาเหมือนรถตู้ทั่วไปนะครับ แต่ภายในกว้างขวาง ผนังสองฝั่งมีช่องเก็บของและโต๊ะทำงาน อีกทั้งยังมีแบตเตอรี่แบบพกพาขนาด เจ็ดร้อย วัตต์ ที่สามารถชาร์จไฟด้วยแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคารถ เอาไว้สำหรับต่อใช้งานเครื่องมือไฟฟ้าได้อีกด้วยครับ ประตูหลังออกแบบให้เป็นที่แขวนเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อความสะดวกสบายในการทำงานด้านนอกตัวรถนะครับ รวมทั้งเก้าอี้ก็ออกแบบให้สามารถสไลด์ได้ เพื่อความสะดวกสบายในการทำงานมากขึ้นครับ สำหรับ Nissan NV สามร้อย ในประเทศอังกฤษ เปิดราคาไว้ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ปอนด์ หรือประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาทครับ